สวัสดีค่ะครัวอ๋อยเองค่ะ วันนี้เห็นกล้วยตรงนี้นะคะ เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมกัน แต่เค้กกล้วยหอมสูตรนี้จะชื่อว่า Caramelized Banana Bread นะคะ ก็เหตุที่ต้องเป็น Caramelized เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำกล้วยเนี่ย ไปเชื่อมกับน้ำตาลแล้วก็เนยก่อนนะคะ ถึงค่อยนำมาปั่นแล้วก็ผสมกับแป้งค่ะ ก็ สูตรของเค้กเนื้อนี้จะบอกเลยว่าอร่อยมาก จะมีความฉ่ำของเนื้อเค้กเนี่ยสุดๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีความหอมมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่แค่กล้วยอย่างเดียว จะมีเครื่องเทศเนี่ยใส่ด้วยนะคะ ก็จะมีตัวของอบเชยนะคะออลสไปซ์แล้วก็จันเทศนะคะ ในการผสมในเค้กกล้วยหอมของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญคุณผู้ชม ตัวนี้เลยค่ะ เราจะมีการใส่ dark rum ลงไปด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเค้กกล้วยหอมสูตรนี้สุดๆจริงๆค่ะ อร่อยสุดๆ สุดๆของสุดๆนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กล้วย size big ๆอย่างนี้นะคะ เอาใช้ทั้งหมด 4 ลูกนะคะ แต่ว่าเราจะเอาไปเชื่อมเนี่ยแค่ 3 ลูกนะคะ เหลือลูกหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้แต่งหน้าตอนก่อนที่เราจะอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย3ลูกที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามา ซอยฝานเนี่ยเขาเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ ระหว่างที่เราฝานกล้วยเป็นชิ้นๆเนี่ยคุณผู้ชมนำเนยนะคะ เนยเอาใช้เนยจืดนะคะ ประมาณ 80 กรัม เดี๋ยวจะนำไปตั้งไฟกลางให้เขาละลายก่อนนะคะ พอเราฝานกล้วยเสร็จเนี่ยเนยจะละลายพอดีกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราย้ายไปที่เตากันนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เอากล้วยเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ เราใช้ทั้งหมด 110 กรัมค่ะ คนเลยนะคะ ให้น้ำตาลเราละลาย เดี๋ยวมันก็จะเป็นคาราเมลออกมานะคะ คนได้เป็นระยะระยะนะคะ ไม่ให้เขาติดกันเกินไป หลังจากนี้ถ้ากล้วยของเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็พอนะคะ ก็ระยะเวลาตรงนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะคะ ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ ตรงนี้พอได้เลยค่ะ ตัวของคาราเมลเนี่ยเคลือบกล้วยได้ทั่วแล้วนะคะ ปิดไฟเลย เดี๋ยวเราจะยกออกจากเตานะคะ ไปเติมเหล้ารัมกันค่ะ โอ้ยหอมมากตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่เหล้ารัมลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวคนให้ความร้อนระเหยไปนิดนึง แล้วก็ให้แอลกอฮอล์ที่อยู่ในเหล้ารัมเนี่ยระเหยไปด้วยนะคะ เวลาเราทำเนี่ยก็จะไม่มีกลิ่นของแอลกอฮอล์เพราะว่าเวลาแอลกอฮอล์โดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะระเหยไปนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะพักตรงนี้เนี่ยไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราค่อยเริ่มมาทำเค้กกันค่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตัวของกล้วยที่เรา เอาไปทำคาราเมลเมื่อกี้เนี่ยก็เรียบร้อยอ๋อยจะนำมาใส่ในโถ ปั่นของ stand mixer เลยนะคะ หลังจากนั้นใช้หัวตีใบพัดนะคะในการปั่น เดี๋ยวอ๋อยจะปั่นกล้วยตรงนี้นะให้เขามีลักษณะเป็นครีมเลยนะคะ เราจะใช้ความเร็วปานกลางนะคะ
You make me move. You make me move. You got it all inside of you.
ให้มีลักษณะประมาณนี้พอนะคะ เวลาที่เค้กกล้วยหอมเราสุกเนี่ย เวลาเคี้ยวมันจะได้มี texture บ้างนะคะ ระหว่างนี้คุณผู้ชมไปเปิดเตาอบรอไว้เลยนะคะ ที่ 180 องศาค่ะ จากนี้อาจจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลเราใช้ทั้งหมด 150 กรัมค่ะ ไข่ 2 ฟองค่ะ น้ำมันนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็วานิลานะคะ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ปั่นตรงนี้เนี่ยให้เขาผสมรวมกันเป็นเนื้อเดียวนะคะ พอผสมเข้ากันอย่างนี้แล้วนี่เดี๋ยวพักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เรามาทำส่วนผสมของแห้งกันค่ะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ย2ถ้วยนะคะ แล้วก็มีเบกกิ้งโซดานะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือเนี่ย1/2 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลย ผงอบเชย แล้วก็ตัวของ allspice เนี่ยอย่างละ1/4 ช้อนชานะคะ แล้วก็ตัว nutmeg เนี่ย1/8 ช้อนชาค่ะ ผสมตรงนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ
And when you dance, I'm in the groove.
เสร็จแล้วเราจะนำส่วนผสมของแห้งเนี่ยไปปั่นรวมกับกล้วยที่เราปั่นไว้เมื่อกี้เลยนะคะ
All inside of you.
ปั่นรวมกันเลยค่ะ ใช้ความเร็วต่ำนะคะในการปั่น
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
พอเข้ารวมกันอย่างนี้เดี๋ยวจะใส่ โยเกิร์ตลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ปั่นด้วยความเร็วต่ำต่อเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราย้ายลงพิมพ์กันนะคะ ก่อนย้ายลงพิมพ์ก็คนอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เผื่อข้างใต้เนี่ยเขายังมีแบบว่าผสมกันได้ไม่ทั่วถึงนะคะ พิมพ์ที่ใช้ประมาณ8 คูณ 4 นิ้วนะคะ คุณผู้ชม ตัวของพิมพ์เนี่ยคุณผู้ชมสเปรย์น้ำมันให้ทั่วนะคะ แล้วก็เอากระดาษไขเนี่ยรองข้างใต้ แล้วก็โรยแป้งให้ทั่วเนี่ยอีกทีหนึ่งนะคะ เค้กเราจะได้ไม่ติดพิมพ์ เทลงไปเลยค่ะ เสร็จทีนี้กล้วยแล้วก็จะเหลืออีกลูกหนึ่งใช่ไหมคะเดี๋ยวจะผ่าครึ่งนะคะ วางเลยค่ะ นำเข้าอบเลยนะคะ 60-70 นาทีค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เค้กกล้วยหอมคาราเมลของอ๋อยก็เสร็จแล้วนะคะอ๋อยใช้เวลาอบทั้งหมดก็คือ 70 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเค้กเราเนี่ยไว้ในพิมพ์เนี่ยจนเย็นสนิทเลยนะคะ ตอนนี้เค้กกล้วยหอมคาราเมลของอ๋อยก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งดูนะคะว่าเนื้อเค้กข้างในของเราจะเป็นยังไงค่ะ
I'm in the groove. You make me move.
นี่เลยค่ะ มีความฉ่ำมากๆค่ะคุณผู้ชม และจะบอกว่าหอมสุดๆไปเลยค่ะ เขาจะมีความนุ่มแบบ เห็นไหมคะ ความนุ่มหยุ่น ทานรับรองอร่อยแน่ๆค่ะ สูตรนี้ที่เขามีความฉ่ำตรงที่1นะคะ เป็นสูตรที่อ๋อยใช้กล้วยเยอะที่สุดในบรรดาเค้กกล้วยหอมที่อ๋อยเคยทำมาเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีความฉ่ำแล้วก็หอมมากกว่าปกติตรงที่เราเอากล้วยหอมเนี่ยไปเคี่ยวกับคาราเมลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคาราเมลจะซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยหอม แล้วพอเราเอามาตีแล้วก็ผสมกับแป้งเนี่ย เนื้อแป้งเขาเลยมีความที่แบบ นุ่มแล้วก็ฉ่ำมากๆเลยค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.